แก้วเขวี้ยงใส่แล้วหลบกัน พระเจ้าสามารถทำให้มันปิ๊งขึ้นมาใหม่ สวยงามงดงาม จนกระทั่งนั่งจีบกันทั้งวัน เอเมน ลมพัดก็นึกถึงกัน ลมไม่พัดก็นึกถึงกัน พระเจ้าทำได้ แม้กระทั่งข้อสอบที่กำลังจะต้องเจอ ตายสนิท นะ เพื่อนๆก็ชั่วชอบนี่ชอบ โอ้ย ตกแน่ ตกแน่ แล้วมันเท่ เวลาได้พูดอะไรในแง่ลบนี่แบบแบบเท่มาก อย่าไปเท่กับเขา เราจะเป็นเหมือนเขาไม่ได้ เอเมน พระคัมภีร์บอกให้เราเปลี่ยนความคิดจิตใจ อย่าเป็นเหมือนคนในโลกนี้ ให้เราบอกว่าต่อให้มันดูตายสนิท คนสอบตกแต่ฉันจะได้ที่หนึ่ง พระเจ้าทำให้ได้ เอเมน ถ้าคุณเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายไม่มีอะไรอีกแล้วที่มันจะยากเกินไป นะครับ เอาละต่อไปนะ ขอให้เราดูในโรมบทที่หนึ่งข้อสี่ เปาโลดูเหมือนเป็นเอามากกับเรื่องเดียวนะ เมื่อท่านประกาศ ท่านก็ประกาศเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อท่านเตือนคนให้ระลึกถึง ก็ให้ระลึกถึงการเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อท่านเขียนจดหมาย ท่านก็ยังย้ำตั้งแต่ต้นจดหมายนะครับ ในโรมบทที่หนึ่งข้อสี่ว่า แต่ฝ่ายพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้นบ่งไว้ด้วยฤทธานุภาพ คือโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า เรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายมีอยู่ทั่วในพระคัมภีร์ของเรา และนี่คือสิ่งที่เราควรจะเน้น อะไรน่าเสียดายคริสเตียนนะครับ อะไรไม่เน้นเรามักจะไปเน้น อะไรที่เน้นมักจะไม่เน้น เพราะอะไรที่เน้นแล้วแล้วเราไปพูด มันก็เหมือนกับเราเนี่ย ไม่เก่ง แต่อะไรที่คนไม่รู้มาก่อนแล้วเรามาพูด คนเฮ้ยรู้ได้ยังไง นี่คือสาเหตุที่คนชอบพูดเรื่องสะดือของอาดัม อาดัมมีสะดือหรือเปล่า เพราะพอตัวเองมีคำตอบ ซึ่งจริงๆตัวเองไม่รู้หรอกว่ามัน ตอบถูกหรือไม่ถูก เอาไว้เดี๋ยวพอขึ้นสวรรค์แล้วไปไปแหวกเขาดูขอดูเขาได้นะ พอได้พูดไอ้เรื่องที่พระคัมภีร์ไม่พูดถึงเนี่ย นะ มันทำให้ตัวเองดูเหมือนมีความรู้ แต่อะไรก็ตามที่พูดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า เรามักจะไม่ค่อยไปเน้น พระคัมภีร์เน้นตลอดไว้ให้เราดำเนินในความรัก พอศิษยาภิบาลหยิบไมโครโฟนขึ้นมาแล้วก็พูดเรื่องวันนี้เรามาเดินในความรัก สมาชิกบางคนรีบเดินไปเข้าห้องน้ำ ไม่อยากฟัง ที่ไม่อยากฟังเพราะมันเข้าตัวเอง หรือเรื่องแบบนี้เรื่องเป็นขึ้นจากความตายนี่คือเรื่องที่เน้นหนัก ในในพระคัมภีร์ ถ้าไม่มีการเป็นขึ้น เราเองยังอยู่ในความบาป และนอกเหนือจากนั้นนะครับ นี่เป็นรากฐานความเชื่อของเรา ขอให้เปิดดูในฮีบรูบทที่หกนะฮะ ทุกวันนี้เวลาเด็กจะเข้าป หนึ่ง เขาจะต้องมีวิชาพื้นฐานใช่ไหม มีไหมครับ วิชา คณิตศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เรียนอะไร หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ภาษาอังกฤษ A B C D นะ การเป็นคริสเตียนเนี่ยก็มีชั้นประถมเช่นเดียวกัน พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงรายวิชาที่เราจะต้องได้เรียน น่าเสียดายที่วิชาเหล่านี้ไม่ได้รับการสอนในคริสตจักรอีกต่อไปแล้ว เราเน้นข้ามๆแต่ที่นี่ เราจะสอนให้ครบทุกด้าน ฮีบรูบทที่หกข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับ เหตุฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักธรรมเบื้องต้นแห่งคริสตศาสนา นี่เป็นหลักธรรมเบื้องต้น เป็นคำสอนเบื้องต้น เราควรจะผ่านกันได้แล้ว นะฮะ ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ไม่วางรากฐานซ้ำอีก เราไปดูรากฐานที่เราควรจะวางให้แน่นหนานะครับ เรื่องที่หนึ่งคือ การกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย น่าเสียดายที่หลายคนไม่เชื่อเรื่องการกลับใจ เพราะเป็นคริสเตียนไม่ต้องกลับใจ ถ้าคุณไม่ต้องกลับใจ คุณไม่ต้องมาเป็นคริสเตียน เพราะการเป็นคริสเตียนคุณต้องกลับความคิดคุณนะ จากการคิดเหมือนคนในโลกนี้ ให้มาคิดแบบที่พระเจ้าคิด ในขณะที่คนตบหน้าคุณ ทางของโลกคือตบกลับแล้วตบกลับสองเท่า แต่พระเจ้าบอกให้ยื่นอีกข้างให้เขาตบ ดังนั้นถ้าคุณจะเดินกับพระเจ้า คุณต้องกลับ ใจ ในขณะที่คนอื่นทำร้ายคุณ เนื้อหนังบอกว่าให้แก้แค้นมันคืน แต่พระเจ้าบอกว่าให้ยกโทษ อธิษฐานอวยพรเขากลับไป คุณก็ต้องกลับใจ คุณถึงจะเดินกับพระเจ้าได้ เอเมน นั่นนี่คือรากฐานอันที่หนึ่งเลยนะครับ อันที่สอง เรื่องความเชื่อในพระเจ้าหรือเรื่องความเชื่อนั่นเอง และนี่คือสิ่งที่เราก็เน้นสอนกันที่นี่ด้วย สาม คำสอนด้วย พิธีล้างชำระ จริงๆนี่คือพิธีบัพติศมา เมื่อเราได้รับความรอดแล้วเราควรจะรับบัพติศมาด้วย ต่อไปคือพิธีวางมือหรือการวางมือนะฮะ ต่อไปคือการเป็นขึ้นมาจากความตาย นี่คือสิ่งที่จะต้องสอนผู้เชื่อใหม่ทุกคน แล้วก็สุดท้ายคือการพิพากษาลงโทษเป็นนิจนั้น น่าเสียดายที่หลายวิชาถูกยกเลิกไปแล้ว มนุษย์ยกเลิกนะครับ แต่พระเจ้ายังไม่ยกเลิก และที่นี่เราจะไม่ยกเลิกด้วย เราจะสอนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วย เอเมน แต่เรื่องอันดับแรกที่ทุกคนควรจะรู้คือเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย ผมมีคำถามนะคุณบวกหนึ่งบวกหนึ่งยังไม่ได้ คุณจะไปเรียนสูตรคูณได้ไหมครับ อะ ถ้าบวกไม่ได้คุณเรียนคูณได้ไหม ทุกวันนี้หลายคนต้องการอะไรที่มัน อาจารย์มีอะไรที่แบบ ไม่มีใครเคยเขาเคยสอนมาก่อนมีไหมขอการเปิดเผยแบบอย่างลึกซึ้งถ้าคุณไม่ผ่านเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายคุณไม่ต้องไปรับอะไรเพิ่มไปกว่านี้แล้ว เอเมน ดังนั้น วันนี้เราจะมาดูในเรื่องนี้นะฮะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราจะไปดูใน ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดด้วยกัน การเชื่อเรื่องความเป็นการเป็นขึ้นจากความตายมีมาตั้งแต่สมัยพันธสัญญาเดิม ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้า จำได้ไหมว่าพระเจ้าได้สัญญากับอับรามว่า เจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นอับราฮัม อับรามแปลว่าบิดา แต่อับราฮัมแปลว่าบิดาของบรรดาประชาชาติ อับรามแก่มากแล้วไม่มีบุตร นะครับ และภรรยาก็เป็นหมัน แต่พระเจ้าสัญญาว่าเขาจะเป็นบิดาของคนหลายชาติ มันจะเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้แล้วพระคัมภีร์บอกว่าครรภ์ของนางซาราก็ตายไปแล้ว แต่พระเจ้าสามารถชุบครรภ์ของเขาให้เป็นขึ้นมาได้ไหม ได้และในวัยเก้าสิบเก้าปีนะครับ อับราฮัมเนี่ยได้รับพระสัญญา และในที่สุดเขามีลูก ภรรยาก็แก่มากแล้วแต่ครรภ์ที่เป็นหมันมาตั้งแต่ยังเป็นสาวอย่าลืมคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ต้องรออายุสามสิบอย่างทุกวันนี้แล้วแต่งงานนะครับ เขาอายุสิบต้นๆเขาก็แต่งงานกันแล้ว อับราม รอลองดูกับภรรยาเนี่ยมา กี่ทศวรรษแล้ว ไม่สำเร็จ มาสำเร็จเอาตอนเชื่อและวางใจในพระเจ้า และในที่สุดก็มีลูกได้ เอเมน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าในด้านใดก็ตามแม้มันจะดูเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณจะเชื่อจนถึงที่สุดคุณจะได้สิ่งนั้น แต่พระเจ้าได้ตรัสกับอับรามหลังจากที่เขามีลูกแล้วว่าจงเอาลูกของเจ้ามาถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับเรา พี่น้องครับสมัยนู้นเนี่ย มันมีการเอาเด็กเข้าไปเป็นบูชายัญนะโยนเข้ากองไฟ และพระเจ้าเพียงแค่ทดสอบดูว่าอับราม